ค่ะคุณเขมมาสอนคะร่องรอยสีสเปรย์ที่ทำแผนประกอบอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนนะคะในขณะที่รถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาจากจุดกลับรถใต้สะพานนี้และรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่วิ่งมาด้วยความเร็วจากบนสะพานเกิดเสียหลักพลิกทับรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 รายค่ะนิติรัฐของงัดประเด็นนี้เพื่อมาติดตามการเรียกร้องของชาวบ้านที่ไม่ให้รถบรรทุกวิ่งบนถนนสังฆสันติสุขและขอให้2ชีวิตที่สูญเสียไปเป็น2ชีวิตสุดท้ายที่เกิดขึ้นบนเส้นทางนี้ค่ะ
ถนนสังฆสันติสุขเป็นถนนย่านชุมชนที่มีประชากรอาศัยหนาแน่น รถบรรทุกที่น้ำหนักเกินจะวิ่งผ่านเส้นทางนี้เพื่อเลี่ยงเข้าด่านชั่งน้ำหนักสุวินทวงศ์และใช้ความเร็วเกินกำหนดทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ชาวบ้านจึงออกมาเรียกร้องสน.หนองจอก สน.ลำผักชี สน.สุวินทวงศ์และสำนักงานเขตหนองจอกให้หาข้อตกลงร่วมกันเพื่อไม่ให้รถบรรทุกวิ่งบนถนนสังฆสันติสุข ในขณะที่ชาวบ้านจะปิดถนนตำรวจสน.หนองจอกได้ข้อสรุปคือไม่ให้รถบรรทุกวิ่งผ่านเส้นทางนี้ตามเวลาที่กำหนดและยืนยันกับชาวบ้านว่าจะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดก่อนจะแยกย้ายการชุมนุม
ในส่วนของสถานีตำรวจนครบาลหนองจอกขอยืนยัน กับพี่น้องนะครับ ข้อความที่บอกไปสักครู่นี้คือทางสน.หนองจอกจะรับไปดำเนินการโดยเคร่งครัดนะครับ ในห้วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้า ไปจนถึง 10 โมงเช้านะครับรถบรรทุกวิ่งช่วงเช้าไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ ข้อ 2 ช่วงเวลาเย็น ตั้งแต่บ่าย 3 โมง ไปจนถึง 3 ทุ่มนะครับ ห้ามรถบรรทุกวิ่งโดยเด็ดขาดนะครับ นั่นคือ ทางสน.หนองจอก รับจะไปดำเนินการให้ท่านนะครับ รับปากกับพี่น้องนะครับว่า ฝ่ายจราจรสน.หนองจอกจะรีบ เริ่มปฏิบัติตั้งแต่วันนี้เวลานี้เป็นต้นไปครับผม
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ กันนะครับในการที่จะทำให้สังคมเกิดสันติสุขนะครับเกิดความสงบสุข ครับ
พี่พอใจนะตรงนั้นจุดนี้เพราะถือว่าพี่ทำเพื่อส่วนรวมให้อีกหลายๆศพไม่มีเกิดขึ้นและอย่างเยาวชนของเราเนี่ยที่สูญเสียมาเนี่ยเมื่อปี 46 พี่ก็สูญเสียหลานไป4 คน ซึ่งเป็นเด็กในเกาะกลางพัฒนาทั้งหมด แล้วมาปีนี้พี่เสียอีกหลายๆครั้งที่พี่เสีย เพราะลูกหลานทำคำว่ามุสลิมนี่คือลูกหลานเราทั้งนั้น แล้วถามว่าที่สูญเสียเมื่อคืนนี้ใครลูกหลานพี่ พี่ดิ่งมาจากนครสวรรค์เพื่อที่มาตรงนี้ งานมุสลิมคือมีวันเดียวที่เราเห็นแต่ณวันนี้พี่เห็นแล้วความยุติธรรมไม่มีพี่ถึงได้ออกมา พี่ไม่มีใครจ้างแต่พี่ออกมาด้วยใจเพื่อส่วนรวม ตรงนี้ถามว่าพี่น้องที่ออกมาทุกคนตรงนี้ไม่มีใครจ้าง นี่เขาเห็นแล้วว่า คนขับรถทุกคนซึ่งเห็นแล้วว่าการจี้ตูดการอะไรของรถ10 ล้อเยอะแล้วขับรถมักง่ายเยอะนึกจะปาดก็ปาดเลยเยอะ
หลังจากได้ข้อสรุปกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ชาวบ้านก็หวังเพียงแต่ว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาควบคุมและดูแล ไม่ให้รถบรรทุกเหล่านี้กลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชนของพวกเขาอีก สิทธิกรประกำนนถ่ายภาพ นิติรัตน์บัวจันทร์ HardCoreCh ข่าว รายงาน